สวัสดีค่ะ จากช่องสาวเลยเขยใต้นะคะ วันนี้ พ่อกับแม่มาเที่ยวใต้นะคะ ก็เลยพาเที่ยวชมสวนซะหน่อยค่ะ ไปดูสวนทุเรียนนะคะ ขับรถเลาะสวนเลยนะคะ ดูค่ะมาเจอไอ้จำปาดะค่ะ ดกมากเลยค่ะ
ตายแล้วเนาะมันนี่ต้นกาแฟพ่อนี่นี่นี่ กาแฟกาแฟเห็นไหม
กองเนี่ย
นี่นี่กาแฟทั้งนั้นเลยนี่
นี่เราเขามายัดพืชเชิงเดียวจับหมด
ใช่บ้านเราทำพืชเชิงเดี่ยว ที่นี่เขาไม่ทำเชิงเดี่ยวนะพ่อเขาปลูกสวนเขาปลูกอันไหนเป็นราคาเขาก็ อันนี้ใช่ไหม เหมือนเวลายางกับปาล์มอย่างเงี้ยเห็นไหมปาล์มไม่เป็นราคายางเป็นราคามันก็ดึงกันได้
ทางส่วนตัวทำเขาก็ดีครับ
ทางหลวง มาผ่านอยู่ก็พอพอได้ ใช่ ใช่ใช่ใช่ถนนทางหลวง